แม่ค้าออนไลน์อยากขอสินเชื่อผ่านฟังคลิปนี้เลยค่ะ วันนี้จะมาบอกเคล็ดลับนะคะสำหรับใครที่เป็นแม่ค้าออนไลน์เนาะมีแผนจะใช้สินเชื่อไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อบ้านนะคะ หรือว่าสินเชื่อธุรกิจค่ะ ให้ติดตามคลิปนี้ไว้เลย อย่างแรกนะคะเราต้องไปเคลียร์เรื่องประวัติการชำระนะคะ ที่เรามีสินเชื่อเนาะต้องผ่อนเป็นปกติหรือไม่มีปรับปรุงโครงสร้างหนี้ก่อนเลยค่ะ ตัวถัดมานะคะจะเป็นใบทะเบียนการค้านะคะ ตัวนี้เป็นจดแบบอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ซึ่งจดเนี่ยยิ่งเร็วยิ่งดีเพราะบางธนาคารนะคะ เขาจะมีข้อกำหนดว่าต้องจดมาแล้วเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปี สอง ปีกันเลยนะคะ ตัวถัดมา statement ค่ะ ใช้ หกถึงสิบสอง เดือนเลย ถ้าให้ง่ายเนี่ยใช้เป็นธนาคารเดียวก็ได้นะคะ ตัวเนี้ยมันจะได้ขอที่เดียวเลยค่ะ และตัวนี้ก็สำคัญไม่แพ้ตัวอื่นๆเลย เขาเรียกว่าเป็นบันทึกรับจ่ายนะคะ ว่า อ่า รายได้ต่อวันเนี่ยเราเท่าไหร่ มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ต้นทุนเท่าไหร่นะคะ บาง บางท่านเนาะ เขาก็จะมีเป็นระบบที่เขาซื้อมา บางท่านเนี่ยเขาก็จะใช้เป็น Excel ก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าใครเนาะเพิ่งเริ่มทำจะเป็นระบบแมนนวลก็ได้ค่ะ จดมือว่าวันนี้เรามี เอ่อ ขายได้เท่าไหร่ มีต้นทุนเท่าไหร่ หักค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ค่าส่งเท่าไหร่ คงเหลือเท่าไหร่ กำไรเท่าไหร่นะคะ ใช้ตัวเนี้ยย้อนหลัง หกถึงสิบสอง เดือนเลยค่ะ ตัวถัดมานะคะจะเป็นบิลที่เราสั่งซื้อนะคะ ตัวเนี้ยเก็บไว้ยิ่งเยอะยิ่งดีนะคะ เพื่อจะใช้แนบว่าเราสั่งสินค้ากับบริษัทเนี่ยเดือนนึงเนี่ย อ่า สั่งไปยอดเท่าไหร่กันบ้างค่ะ พวกช่องทางในการขายก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะ ให้ ให้ถ่ายรูปเนาะ หรือว่าปริ้นก็ได้แคปหน้าจอแล้วปริ้นนะคะ ในการที่แนบเอกสารตอนเราขอสินเชื่อไป ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ หน้าเพจ Facebook หน้าช่อง TikTok หน้า Shopee หรือหน้าเว็บไซต์อะไรพวกนี้ค่ะ เราแนบไปให้หมดเลย พวกรูปรีวิว หรือเป็นพวก tracking อะค่ะ ที่เราส่งของเนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กันนะ เพื่อที่จะได้โชว์ว่าร้านเราเนี่ยส่งของตลอดยอดขายดีค่ะ สุดท้ายนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องการเสียภาษีค่ะ เป็นภาษีบุคคลนะคะ ถ้าใคร เอ่อ ยังไม่ได้จดบริษัทอะไรพวกนี้ค่ะ ยื่นด้วยเนี่ยก็จะทำให้ตัวเรานะคะ มีความน่าเชื่อถือมากๆเลย และอันนี้สุดท้ายจริงๆและบางธนาคารนะคะ เขาจะ เอ่อ ไม่ได้ให้วงเงินเนี่ยที่เต็มจำนวนสำหรับใครที่ขอสินเชื่อบ้านอะไรพวกนี้ค่ะ ตัวนี้เราอาจจะต้องแนบ เอ่อ เขาเรียกว่าเอกสารเพิ่มศักยภาพไปอย่างเช่น บัญชีเงินฝากที่เป็นชื่อเรานะคะ หรือเป็นพวกทรัพย์สินที่ปลอดภาระที่เป็นชื่อเราค่ะ แบบรถยนต์ที่ไม่ได้ผ่อน มอเตอร์ไซค์ที่ไม่ได้ผ่อน หรือจะเป็นพวก เอ่อ ประกันชีวิตก็ได้นะ หรือจะเป็นพวกสลากออมสิน พันธบัตรอะไรพวกนี้ค่ะ ที่เป็นชื่อเราทั้งหมดนะ เราแนบไปได้เลยเพื่อมันจะเพิ่มศักยภาพให้เราค่ะ ฟังดูเอกสารอาจจะเยอะนิดนึงนะคะ แต่ถามว่าถ้ามีครบเกือบทุกรายการเนี่ย โอกาสผ่านเนี่ยง่ายมากๆเลยค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ